วัสดีครับผมก็อยู่กับแบมบี้ Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมา เข้าเซิร์ฟ bwwars นะครับ ตามคำขอของทุกคนเลยนะครับ ก็ซึ่งมีคอมเมนต์เยอะมากบอกว่าสอนเข้า bwwars หน่อยมันเข้าไม่ได้นะครับ ก็นี่เลยครับ bwwars ครับ อยากจะให้เป็นเวอร์ชันอะไรก็บอกได้เลย อันนี้ อันนี้เล่นได้ทุกเวอร์ชันเลยนะครับ ใครอยากจะมาเล่นด้วยก็มาเล่นได้นะครับ เนี่ยพอเข้ามาใช่ไหมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เฮ้ยใช่ปะวะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าคอมเมนต์แบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูใน YouTube กันก่อนนะครับ <coughs> ไปที่ช่องของเรา อืม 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 แบบหนึ่งนะครับ มาหาแบบนี้ไม่ดีเลย เอาเสียงดังไป โหลดที่ไหน มี มันมีกี่ด่าน อยากได้ แต่อยากเล่นในโทรศัพท์บ้าง เราเล่นได้ในโน้ตบุ๊ก อยากเล่น อยากเล่นมินิเกมแบม แบม นะครับ แบม ชื่อเกมว่าอะไร โหลดในไหน ชื่อว่าอะไรอยากโหลดบ้าง เล่นในไหน โอ้โห นี่ถามเยอะเกินแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยสบายนะ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปว่า ไม่ โหลด อะไร เลย แค่ เข้า ใน Minecraft นะครับ โอเค แค่นี้ละมั้ง นะ ถ้าใครอยากจะได้คลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะคะ ไม่มีข้างล่างก็แบบ ไม่มีอะไรมากนะฮะ มากันเลยมา ก็มาเล่นต่อมา นี่ฮะ พอเข้ามาแล้วใช่ไหม เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเปิดเสียงก่อน นะครับ มันก็จะมีป้ายสีเขียวกับสีแดง ให้คุณ กดไปที่ป้ายสีเขียวนะครับ เดี๋ยวมาเขียน โอ้ย ไม่มีใครมาอยู่ใกล้ๆเลยอะเอ้ย มานี่ดิ เหล็กมันอยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงโน้นครับ ผมอยู่สีอะไรเนี่ย ผมอยู่สีเหลืองใช่ไหม มันก็จะมีบอกเลยตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับ เออนี่ฮะ มันก็จะมีหลายๆสีนะ ถ้าเป็น วี พี ก็จะเลือกสีได้ มันก็จะมีพร้อมชุดเกราะให้เลย นี่ เย้ วี พี เออ อ๋อ ไอ้นี่มันไปทำยศมา I is a hack เออ เราต้อง อันนี้เราพิมพ์ไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่สมัครนะ ถ้าใครอยากจะสมัครแบบที่พูดพูดแบบพิมพ์ได้ก็ไปดูใน YouTube เอานะครับ เราจะไม่สอนเพราะว่ามันจะทำให้การเสียเวลานะครับ ก็นี่เลยนะครับ จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็น วี พี มันก็จะเป็นแบบไอ้นี่แหละ เป็นเป็นแบบนี้แหละ นะครับ แล้วก็จะมีหลายๆอันให้คุณเลือกเลย ที่เหมือนเราได้ชุดเกราะฟรีแล้วเนี่ย เออใส่นี้แหละดีแล้ว แล้วก็มันจะมีตรงกลางนะครับ ผมก็จะบอกแค่คนแบบเข้าไม่เป็นนะ มันก็จะเป็นแบบ bwwars เลย มันก็ bwwars นั่นแหละครับ อันนี้แค่สอนเข้า วันนี้เราก็จะมาเล่นสักตาหนึ่งนะ สักตาด้วยนะ เออ ขอสักตาหนึ่ง ขอสักตาเดียวเองนะ น่ะไอ้บ้ามันได้หมดแล้ว อะไรหอม อ้าวไหนไหมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอีกแล้วล่ะ เพราะว่าเครื่องผมมันแบบใกล้พังแล้วไง เออ ก็ไปกินน้ำดิ นะครับ มันก็จะมีหลายเซิร์ฟเวอร์เลยของ bwwars ก็จะมี bwwars หนึ่ง bwwars หนึ่งห้าศูนย์นะครับ ก็จะมี ถ้าใครอยากจะแบบแบบเล่นแบบไม่ค่อยมีคนเยอะนะฮะ ก็แนะนำเลยให้ไปเล่น bwwars หนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเป็น bwwars ธรรมดานี่ คือคนเยอะมาก เออ ครั้งที่ผมเข้ามาครั้งแรกนี่ ป้ายทุกป้ายเปิดหมดเลยนะฮะ ก็ไม่มีใครเข้าไปด้วย เพราะว่ามันมัวแต่ยืนนิ่งอะไรก็ไม่รู้ น่าจะแหลก ตรงนี้ก็ให้มาเลือกอาชีพได้นะครับ เวอร์ชันเกมของผมก็คือ หนึ่งจุดศูนย์จุดสาม แล้วก็มี หนึ่งจุดศูนย์จุดเก้า ด้วยนะครับ มีสองเกมเลย แต่ว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดเก้า นี่ผมเอามันไปอยู่ไว้ที่อื่นนะฮะ ไปอยู่กับ Facebook นะครับ มันอยู่ใกล้ๆกับ Facebook นั่นแหละ แต่ว่าผมไม่ได้เปิด Facebook ให้คนดูนะครับ ก็เลยมองไม่ค่อยเห็น ผมเปิดให้เห็นแต่ลายใช่ไหมเออ อันนี้ก็ อยากจะให้เล่นมินิเกมหรือทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งด้วย แล้วก็กด กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วยนะฮะ อุตส่าห์มาสอนให้แล้วนะครับ คนที่ขอร้องก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ ก็เพียงเท่านี้แหละครับ ไปละ บ๊ายบาย ผมสอนเข้าไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ